สวัสดีทุกคนครับพบกับช่อง บี เค Big Channel วันนี้นะครับผมบิ๊กก็จะมีภารกิจและการเรียกว่าไปเหมือนกับว่าอ่ะครั้งที่แล้วเงี้ยบิ๊กเคยไปเหมือนกับไปช่วยน้องๆเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในบ้าน Mercy แต่วันนี้บิ๊กจะมาเหมือนกับพาทุกคนไปดูกันว่าวันนี้วันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อที่เขาเป็นเจ้าของอ่าสถาบันนี้นะครับผมจะเป็นยังไงก็ตามนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อยู่กับคุณอายานะครับผม วันนี้อาเพาอะไรมาบริจาคบ้าง
อันนี้มากับเพื่อนนะคะชื่อเอแคร์เอาตุ๊กตามาบริจาค
ครับ ครับ อ๋อ น่ารักเชียร์
วันนี้น้องเขา request มาว่าอยากได้ตุ๊กตา
อาฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่เปตองกำลังทำอะไรน้องอยู่ครับ
ปะทุสลายน้องอยู่ น้องคือเก่งไม่ไหวแล้ว
อืม ครับอ่ะแล้วน้องเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ เห็นว่าพี่แบมทำเรื่องให้น้องร้องไห้
น้องร้องไห้เชิญแล้วน้ำตาไหลพราก
ทำยังไงวะครับให้น้องร้องไห้เนี่ย
เมื่อกี้บรรทุสไลด์น้องค่ะ จะปัดแก้มปัดขึ้นตาให้
โอ้
แถมสโมกี้เบา
ครับ สวยครับผม
ๆ สวยกว่าพี่
คุณเอมี่ ครับน้องแต่งหน้าให้น้องอยู่นะครับอ่ะขอแรงบันดาลใจจากลุคนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืมแบบสวยสดใสไม่อยากให้มันออกจากความ natural ของน้องค่ะ อยากส่งเสริมความสวยของน้องมากกว่า
ครับ ครับผมมีความตั้งใจแต่งมาก
อืม
ๆ เลยนะครับสำหรับเด็กคนนี้ ครับ วันนี้แต่งหน้าให้น้องยังไงบ้างครับ
ก็เป็นนางรำไง
เอาวันนี้หนูมาทำการแสดงอะไรจ๊ะ ครับ
เออ นี่สวยนะน้องแบบ
นี่สวยเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู
รอรอรอชมรอชม
อ่าฮะ ตอนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน How's everybody doing?
อ่าเมื่อกี้นี้เห็นเอมมี่แต่งหน้าให้น้องแบบสวยมากเลย
ใช่ แล้วก็จริงจังมาก ถ้าใครได้เห็นคลิปนะคะ นี่ก็จะ
บรรจงมากเป็น
<laughs> เป็นคนที่ตั้งใจมาก
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับในการแบบแต่งหน้าให้น้องอะไรอย่างงี้
รู้สึก happy ค่ะ แล้วน้องก็มีแบบพื้นฐานที่สวยอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ
อืม
พยายามไม่อยากแต่งให้น้องเข้มเพราะว่าเราอยาก enhance their natural beauty เนาะ
อืม อือฮึ ครับผม ก็เราก็จะเห็นความแบบน่ารักของน้องเนาะ คือปกติแต่ละคนก็จะแต่งแบบตาแบบแน่นมาก แต่เอมมี่คือแต่งแบบเบามาก
เบาๆใช่เพราะอยากให้น้องแบบอืมน้องสวยธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะแล้วเขาเป็นความที่เขาเป็นเด็กอ่ะเราอยากเก็บความใสของเขาไว้
อ่า อืม อือฮึ อืม ก็คือปล่อยให้เด็กเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นเด็ก
เอ้ยไม่สวยแบบแบบตัวเองได้อยู่
ใช่ก็แค่ส่งเสริมความสวยที่เขามีอยู่แล้วแค่นี้เองค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครั้งที่แล้วพี่อายาเคยมาที่นี่ใช่ไหมเป็นไงบ้างรีวิวครั้งที่แล้วให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ ครั้งที่แล้วสนุกมากเลยเป็นการทำกิจกรรมเนาะได้มีการเล่นกิจกรรมที่ว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ได้ยืนได้กอดน้องๆน้องขี่หลังแล้วนี่ก็แบบน้องๆก็คือแบบสนุก
อืม อ่า อือหือ อ่าฮะ
แล้วก็มีกิจกรรมอะไรนะที่เราเล่นอีก
ที่เราเล่นจะมี
อ๋อมีร้องเพลงด้วย
มีร้องเพลงแล้วก็มีเครื่องดื่มเครื่องดื่ม
แล้วก็มีไอเนี้ยทำท่าทำท่า
อ่าทำท่าทำท่า
ทำท่านั้นน่ะสนุกมากเพราะว่ามัน่เป็นจินตนาการเราให้เด็กอะตัดสินใจเลยว่าเขาจะทำอะไรแล้วเราก็
ใช อืม ที่ทำเป็นจรวด
ไปนอนทำกับเด็กๆเลยสนุกมากจริงๆแต่ครั้งเนี้ยเป็นการแต่งหน้า
อืม อือหือ
มาช่วยแต่งหน้าเพราะว่าเด็กๆมีการแสดง
อืม
ใช
อืมเดี๋ยวเราไปดูการแสดงเด็กๆกันวันนี้แต่งหน้าได้แค่คนเดียวแต่ว่าแต่งสวยมากเดี๋ยวรอดู
่ รอดูเลยครับ
วุ่นสุดวุ่นสุด
มีประสิทธิภาพมากมีคุณภาพคนเดียวแต่ว่าอืมรอดูเลยนะคะ
อือหือ เออ ครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับในฐานะ Head of ซี เอช อาร์ ครับ
Head of ซี อาร์ เหรอเปล่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
นะ
แค่ชวนทุกคนมางานบุญเฉยๆค่ะขอบคุณที่มานะคะน้องบิ๊ก
อ๋อ ครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยที่อุตส่าห์มากัน
ครับผม
มาหา เออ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  ตาปาด รา เป็นขวัญ ชาติธงชัย ของไทยพ้องเอิงเอ
ตอนนี้นะครับอยู่กับคุณอแมนดาออฟดัมนะครับ ตั้งแต่ที่ได้มงคือออร่ามงแบบมากจริงๆครับผม
ขอบคุณค่ะปากหวานมาก
ครับ ครับขออนุญาตสอบถามครับว่าวันนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาที่นี่ครับ
ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องๆด้วยที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเขาค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับผม
วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ได้เห็นน้องๆทำการแสดงกันอ่ะที่ซ้อมกันแบบว่าหลังเลิกเรียนอ่ะทุกๆวันมันเหมือนกับตอนที่เราซ้อมจะขึ้นเวทีอ่ะเหมือนแบบหลังจากกิจกรรมทั้งวันแล้วเรามาซ้อมเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าน้องๆเขาเห็นมันโตตั้งใจจริงๆอะค่ะเราซ้อมกันหนึ่งอาทิตย์อะทำออกมาได้ดีมากๆเลยดีใจมากๆค่ะรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็อยากจะ กระจายเกี่ยวกับว่าโครงการเนี้ยค่ะ ให้คนภายนอกได้รู้คือบางคนเขาจะคิดว่าเด็กเขาได้รับโอกาสมากเพียงพอแล้วแต่จริงๆแล้ววีนาอยากจะให้เห็นแล้วว่าน้องมีกันเยอะมากๆอ่ะมันไม่มีทางเลยที่ทุกคนจะได้รับแต่ละสิ่งอย่างเท่าเทียมกันเลยอยากจะให้ช่วยกันมาบริจาคหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยมาทำกิจกรรมกับน้องๆเขาก็รู้สึกตื้นตันใจแล้วดีใจแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าที่บ้าน Mercy ก็จะมีการเปิดเวิร์กช็อปนะครับ โดยพี่ควีนก็จะเป็น Queen of Sing
ใช่ค่ะ
จะมาทำมาแบบเวิร์กช็อปมาร่วมสนุกกันแบบเยอะๆนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วต้องขอบคุณควีนเลยค่ะ ที่ทำให้วีนาได้มาที่นี่นะคะ เพราะไม่เคยมามาก่อนเลย และไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยโครงการ วี อาร์ วัน ก็จะมาที่นี่อีกและไปที่อื่นด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ ครับผมก็คอยติดตามเกี่ยวกับโครงการ วี อาร์ วัน แล้วก็มาร่วมบริจาคแล้วก็มาร่วมสนุกกับน้องๆกันนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบายครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับ Two Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ พี่พร
สวัสดีค่ะ พรฟ้าค่ะ บริการกุศลธรรัตน์ค่ะ Second Runner Up Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ
อ่า
ค่ะ
ครับผมครับ หลังจากตอนนั้นนะครับ ก็ไม่ได้เจอเนาะใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เจอเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งเป็นไงบ้างเอ่ย
เอาจริงๆเพลีย
ดีใช่ไหม
เพราะว่าตั้งแต่ประกวดจบก็คือยังไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลย แต่ว่าด้วยบทบาทหน้าที่เนอะเราก็ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบค่ะ
แล้ววัน
หน้าที่ที่ยังยิ่งใหญ่ก็มาพร้อมกับบทบาทที่ใหญ่ยิ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ เมื่อพูดถึงหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็หน้าที่ที่ใหญ่ยิ่งได้ข่าวนะครับ
ค่ะ
ว่าจะได้เป็นผู้จัดการกองประกวดของ Miss Universe Thailand ด้วย
จะบอกว่าวันวันนั้นที่แม่ปุ้ยไลฟ์อ่ะนี่ก็ตกใจเหมือนกันตกใจจะจะเห็น
อ่า อ่าฮะ
react เลยว่า โอเค Head of ซี เอส อาร์ มันคือควีนมันชัดเจนใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
เพราะควีนเขา
ครับ
continue โครงการเขามาค่อนข้างนานแล้วแต่ว่าในส่วนอันเนี้ยแม่ปุ้ยบอกจะให้หนูเป็นหลังจากพ้นตำแหน่งจะให้เป็นผู้จัดการกองคือแบบ
ครับ
จริงเหรออะไรเงี้ยยิ่งกว่าได้มงอีก
ใช่ก็จริงๆเป็นเหมาะสมมากเลยนะครับเพราะพี่ก็อยู่กับวงการนางงามมามากกว่าสิบปีด้วยเนาะถูกไหม
โอ้ยขอบคุณอะ คือมันเป็นบทบาทอาจจะเป็นบทบาทใหม่ ซึ่งตอนเนี้ยเราก็คือก่อนตอนเก็บตัวต้องบอกก่อนว่าโอเค เราก็เป็นพี่ใหญ่ของกอง เราดูแลน้องๆได้ในในระดับหนึ่งแต่ถ้าต้องทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองจริง
ครับ
ๆอ่ะเราน่าจะเครียดกว่านี้ แล้วก็strict กว่านี้ ซึ่งหมายความว่าถ้า MUT ปีหน้านะคะ ก็ต้องเตรียมตัวดีๆเพราะว่าตัวอันตัวพรฟ้าเองอ่ะก็อาจจะต้องมีเรียนรู้งานเพิ่มเติมก่อน
ครับผม
แล้วก็รู้จักการวางตัวที่มากขึ้น เพราะว่าเราอยู่ในฐานะที่โอเค เราเป็นคน ไม่ได้คนควบคุมสิเขาเรียกว่าเป็นคนจัดการแล้วอะเราก็อยากให้ทุกอย่างของภาพรวมขององค์กรออกมาดีที่สุด
ครับผมโอ้โหพูดได้เลยนะครับว่าสาวๆที่จะมาในปีหน้านะครับต้องฟิตต้อง
ใช่ค่ะเตรียมความพร้อมไว้เลย เตรียมความพร้อมไว้เลย แล้วก็จะได้เรียนรู้การจัดระเบียบความเป๊ะ เพราะว่าใน MUT ปีนี้อย่างอแมนด้าค่ะ เขาตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก นั่นหมายความว่าในปีถัดๆไป ในปีต่อไป มาตรฐานมันก็ต้องยิ่งสูงขึ้น
ครับ
ความเข้มข้นของการหาก็ต้องสูงขึ้น แต่ปีนี้มาลุ้นกันก่อนว่าให้อแมนด้าได้มง จะได้เป็นมงที่สามค่ะ แล้วเราก็จะค่อยมาหามงที่สี่กัน
อ่าแต่อย่างแน่นอนครับว่ามงสามมาแน่ ครับผม และพี่พรฟ้าคุณสุนทรรัตน์ ครับ
ตอนรำอาจจะมีท่าที่เป็นคาราเต้
เออ เออ อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างกับพี่ๆสาวงามที่เขามาเยี่ยมเธอ
ลูกยังนั่งอยู่นะคะลูกอย่าเพิ่งลุกนะคะ
ฮะ เขาพี่ๆสาวงามเนี่ยที่เขามามาเหมือนกับว่ามาหาอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ลูกลูกลูกอย่าเพิ่งลุกนะคะ ลูกนั่งไว้อยู่นะคะ
เอาเอาความรู้สึกเธอเลย
สนุก
สนุกใช่ไหมและเนี่ยเห็นไหมเธอคือก่อนหน้านี้ฉันเห็นเธอว่าเธออะเธอโชว์ไอเต้นเต้นใช่ปะ
เด็กๆรับรับที่รับที่คุณป้านิดนึงค่ะ
รำใช่ไหมแต่ตอนนี้เธอมาอยู่ในลุคเทควันโด ใส่อะไรอ่ะ
แต่ม่วง
ใส่ม่วงอ่ะฮะ สนุกไหมวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยเนาะอืมอ่ะฉันให้เธอปิดคลิปฉันเลย <laughs> อ่าเอามาค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับโบกมือ bye bye หน่อย bye bye